27 ธันวาคม 2566 นะคะ ตื่นมาพี่โอก็ชงกาแฟให้ กาแฟดำนะเนี่ย ดื่มวันนี้ หลับวันที่ 30
แฟดำตอนทุ่ม
ไม่เชื่อ
หอมเข้มข้น
หอมมาก ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ สาขาชุมชนคลองพิไกร สาขาคลองพิไกร แล้วก็สาขาบ้านเมืองนะคะ อร่อยอยู่ 3 สาขานี่แหละ
ยี่ห้อ
ยี่ห้อ เขาช่อง
กาแฟแท้100%
รสแท้กาแฟไทย เชียร์ต้องเชียร์เขาช่องว่าเราจะซื้อหุ้นเขาช่องนะคะ <laughs> เชียร์